วัสดีครับน้องๆหนูหนูทุกคนผมชื่อซีดีสครับอยากรู้จักผมไหมเละครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเป็นใครวันนี้ผมมีเจ้าตัวเชื้อโรคที่ทำให้น้องๆไม่สบายมาแนะนำครับนีไ่ไงครับเจ้าพวกเชื้อโรคที่น่ากลัวน้องจำไว้ให้ดีนะครับเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าโรคท้องร่วง ตัวนี้เป็นเจ้าโรควัดตัวนี้เป็นเจ้าโรคปอดบวมตัวนี้เป็นเจ้าวันนรคส่วนตัวสุดท้ายนี้คือเจ้าตัวร้ายครับมันร้ายและน่ากลัวมากอ๋อผมลืมแนะนำตัวผมชื่อซีดีสีเป็นเม็ดลืดขาวที่แสนดีและใจด,ดีครับ เด็กสองคนนี้ชื่อพี่ส้มจี๊ดกับน้องถั่วง,งอกครับที่ไม่สบายเหมือนน้องๆครับพี่ส้มจี๊ดกับน้องถั่วง,งอกอยู่กับคุณตาคุณยายพี่ส้มจี๊ดเป็นเด็กดีถ้ายายบอกให้ทานยาก็จะทานทันทีแต่น้องถั่วง,งอกไม่ยอมเชื่อฟังยายบอกให้ทานยาก็ไม่ทานวิ่งหนีไปเที่ยวอยู่เรื่อย น้องๆแล้วครับเป็นเด็กดีหรือเปล่าผมอยากให้น้องๆลองจับที่ท้องที่แขนที่ขา,อาลองจับดูแล้วใช่ไหมครับแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่ามีอะไรอยู่ในท้องแขนขาของเราครับนั่นก็คือผมเองครับเม็ดเลือดขาวแสนใจดี กับเพื่อนของผมเม็ดเลือดแดงที่น่ารักเห็นผมไหมครับและนี่เพื่อนของผมเม็ดเลือดแดงจะคอยช่วยนำอากาศที่ดีเข้าไปในร่างกายของน้องๆน้องๆลองสูดหายใจพร้อมๆกันนะครับ1นสอง ค,คือหน้าที่ของเพื่อนผมเม็ดเลือดแดงทีนี้ก็ถึงคราวสุดหล่ออย่างผมแล้วครับน้องๆจำผมได้ไหมเอ่ยใช่แล้วครับผมเองครับ c d ดผมเป็นเม็ดเลือดขาวครับน้องๆเห็นไหมครับว่าผมกำลังจัดการเจ้าเชื้อโรคตัวร้าย้า <c oughs> นีน่จ้าอโจอโจคึจ,จ้าเรามาถามคุณหมอกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วผมมีหน้าที่อะไรคุณหมอมาพอดีาสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีเม็ดเลือดขาวสุดหล่อคุณหมอครับเม็ดเลือดขาวสุดหล่ออย่างพวกผมมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับอ๋อ ก็คอยปกป้องดูแลเด็กๆที่ไม่สบายและคอยจัดการกับเจ้าเชื้อโรคและเจ้าตัวร้ายยังไงล่ะครับอย่างเจ้าพวกนี้ไงถ้าพวกผมมีอยู่ในตัวของน้องมากๆพวกผมจะสามารถจัดการเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายได้ใช่ไหมครับใช่แล้วครับเม็ดเลือดขาวจะคอยปกป้องเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะหายป่วยร่างกายก็จะแข็งแรงครับแต่ถ้าพวกผม เม็ดเลือดขาวมีน้อยกว่าเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายน้องๆก็จะไม่สบายแบบนี้เอคนนี้ชื่ออะไรนะใช่แล้วครับน้องถั่วงอกที่ไม่ยอมทานยาดูสิครับน้องถั่วงอกไม่ยอมทานยา <c oughs> เจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันจะแข็งแรงแล้วมันกำลังจะมาจัดการกับผมซะด้วยครับ แย่แล yeah, ้วครับมันมาแล้วอย่านะน้องๆสงสัยไหมครับเจ้าเชื้อโรคนี้มาอยู่ในร่างกายน้องถั่วงอกและน้องๆได้อย่างไรก็ตอนที่น้องๆอยู่ในท้องของคุณแม่ไงครับน้องๆครับเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายนี้จะซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณแม่ และพวกมันจะค่อยๆแอบเข้าไปในร่างกายของน้องๆเพื่อที่จะทำร้ายน้องๆตอนน้องๆเกิดมาไงครับแย่แล้วครับดูสิครับเพื่อนๆของโขโดนพวกมันจัดการซะน่วมเลยไม่สามารถปกป้องน้องๆได้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้น้องๆต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะครับน้องๆรู้ไหมครับว่าทําไมต้องทานยา น้องๆไม่ยอมทานยาเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันจะเข้าไปอยู่ในตัวผมแยะออกลูกแ้มไปหมดทำให้ตัวผมบวมขึ้นบวมขึ้นแล้วก็แตกตายเลยแล้วมันก็จะจับพวกเพื่อนๆผมไปหมดเลย <c oughs> ถ้าเป็นแบบนี้น้องๆก็จะแย่แน่ๆใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าถ้าเราทานยาจะเป็นอย่างไรถ้าน้องๆทานยาเข้าไปยาพวกนี้จะเข้าไปช่วยจัดการเชื้อโรคตัวร้ายที่มันอยู่ในเลือดและตัวผมรู้สิครับเดิงเข้ามาในร่างกายเราแล้วใหญ่ใหท่โทโ ร้ายแล้วพวกมันก็ไม่สามารถออกลูกได้อีกน้องๆครับเห็นอะไรนั่นไหมเจ้าตัวร้ายตัวใหม่โพล่มาอีกสีหนึ่งแล้วครับน้องๆอ,อาจจะสงสัยว่ามันมาได้ยังไงเนี่ยทั้งๆท,ที่ยากำลังจัดการพวกมันอยู่นั่นก็เพราะยาของเราจะมีพลังแค่12ชั่วโมง ข้ายาของเราอ่อนแรงลงเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายมันก็จะแอบแปลงตัวเป็นสีใหม่ไม่ให้พวกยาจำได้ง่าเพราะฉะนั้นน้องๆต้องทานยาให้ตรงเวลาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พวกเชื้อโรคตัวร้ายมันแบ่งตัวเปลี่ยนสีใหม่ได้นะครับทีนี้ยาที่น้องๆทานเข้าไปก็จะจัดการพวกเชื้อโรคตัวร้ายได้เย่เย่ ดูสิครับยากลับมามีพลังและจัดการอัดเจ,จตัวร้ายได้แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะทานยาให้ตรงเวลาใช่ไหมครับเราต้องทานยาให้ตรงเวลานะครับถ้าน้องๆทานยาได้ตรงเวลาผมสีดีสีเม็ดเลือดขาว ก็จะคอยปกป้องน้องๆตลอดไปเอพวกยามาช่วยจัดการให้น้องๆแล้วครับยายกระเด็มันเลยว้ายนี่นะยากโก้อ้และนี่คืออาหารที่สีดีสีอย่างพวกผมชอบชอบถ้าน้องๆทานอาหารพวกนี้น้องๆก็จะมีพวกผม ีดตัวอ้วนแข็งแรงเอาไว้ต่อสู้กับเจ้าตัวร้ายอ๋อลืมไปพวกผมไม่ชอบขนมแบบเป็นซองๆนะครับและถ้าเราไม่ทานยาก,ก็จะเป็นเหมือนกับน้องถั่วงอกทำให้เจ้าตัวร้ายออกลูกมาเยอะแยะซีดีสของน้องถั่วงอกจึงมีแต่ตัวที่ไม่แข็งแรงหน้าตาไม่สวย ต่อสู้เชื้อโรคไม่ได้เจ้าเชื้อโรคตัวอื่นๆก็จะหัวเราะชอบใจเพราะทำให้น้องถั่วง,งอกป่วยได้งนาะฉะนั้นน้องๆต้องจําไว้นะครับต้องทานยาให้ตรงเวลาเราจะได้แข็งแรงตลอดไปเห็นไหมครับน้องถั่วง,งอกหายป่วยแล้วเพราะทานยาตรงเวลาตามที่คุณหมอบอกเลย พี่ส้มจีตก็ทานยาตรงเวลาพี่ส้มจีตจึงชนะเจ้าตัวร้ายด้วยเย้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 พี่ส้มจีตน้องถั่วง,งอกแข็งแรงสดชื่นและอยากชวนเพื่อนๆไปดูหมีแพนด้าที่สวนสัตว์ด้วยกันดูสิครับหมีแพนด้าน่ารักจังเลยน้องๆทุกคนครับ อย่าลืมทานยาให้ตรงเวลานะครับ